สวัสดีครับ ผมเด็กชายจตุรธรภูทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อตูนครับ มาจากสาธิตมสวปทุมวันครับ ตอนนี้อยู่กำเนิดวิทย์ครับ
สวัสดีครับ ผมออโต้ครับนรพัฒน์คุณาเรืองเดชมาจากสาธิตปทุมวันครับ ตอนนี้อยู่กำเนิดวิทย์ครับ
ก่อนไปเควิทก็มีเข้าสวนค่ายหนึ่งแล้วก็ค่ายสองนะครับ
การเข้าค่ายหนึ่งค่ายสองมันคิดว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสอบติดเควิทมากขึ้นไหม
ก็ได้ความรู้มากขึ้นครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสอบได้ก็สอบเถอะเพราะว่ามันได้ port ด้วย
อะไรที่ทำให้เราอยากเข้าเควิทครับ
ก็ จากรุ่นพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าในนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นมีแบบทดลองเน้นโครงงาน ซึ่งผมก็ถือว่าสอนเข้าใจดี
ดีมากๆโอเคครับ
แล้วก็ ที่สำคัญคือครูทุกคน friendly มาก
โอเคครับตุลครับ
ก็คล้ายๆอยู่ครับ คิดว่าเข้าไปแล้ว ภาษาอังกฤษจะปรับตัวได้ไม่ยาก คือเวลาครูเขาสอนแบบสอนชีวะใช่ไหมเขาจะพูดภาษาอังกฤษแล้วเวลาผมไม่เข้าใจอะมันก็จะมีคลินิกวิชาการของแต่ละวิชาอยู่
อ่ะ อืม
ก็สามารถไปเข้าได้ ถ้าหากว่าเราเรียนในห้องไม่เข้าใจ
แต่ขอบอกก่อนไม่ต้องกังวลเรื่องสังคมหรือประวัติมาก เพราะว่า
อืม
รุ่นพี่บอกมาแล้วว่าข้อสอบมันไม่ได้จำเยอะขนาดนั้น
อืม
มันแค่รู้เข้าใจแล้วก็มันสามารถตอบเอาไป เพราะคำถามมันเป็นคำถามตรรกะอยู่แล้ว
โอเค
ก็ในช่วงนี้แนะนำตั้งใจเรียนครูป้อมซะทำการบ้าน และตอนครูป้อมให้ทำโจทย์คิดตาม ก็ในการสอบสัมภาษณ์นะครับ พยายามอย่ากลัวครับ แล้วก็เวลาตอบอะไรเนี่ยให้ตอบตามความจริงไปครับ เพราะถ้าเราตอบเฟกไปเนี่ยเขาสามารถรู้ได้นะครับ ก็ตอบตามความจริงตอบแนวเชิงบวกให้ได้มากที่สุดนะครับ
ก็ตอนสัมภาษณ์ก็อย่ากดดันครับครูเขาจะ ทำให้เรากดดันที่สุดแต่ว่า ให้ทำตัวตอบตามความจริงนั่นแหละครับ
ก็ขอบคุณครูป้อมมากนะครับ เพราะว่าก็เรียนมาตั้งแต่ช่วงประถมเลย ก็ครูป้อมช่วยสอนตั้งแต่เข้าม.1 และจนถึงตอนนี้ก็มาสอนเข้าม.4 อีกฮะช่วยผมมาตลอดฮะก็ขอบคุณจริงๆครับ
ก็สำหรับผมนะครับผมเรียนครูป้อมมาตอนประมาณม.2 ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเรียนมาก่อน ข้อสอบครูป้อมแต่ละคอร์สสามารถเก็งได้ตรงกับโจทย์เควิทมากๆครับทำให้ผมสามารถทำข้อสอบเควิทได้